กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะมีข้อมูลของการสปอย Battle Pass ในซีซั่น สิบสอง แล้วก็ซีซั่น สิบสาม บางส่วนนะผมต้องย้ำว่ามีการสปอยนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นผมเราก็มาดูกันว่าในช่วงของซีซั่น สิบสอง แล้วก็ซีซั่น สิบสาม ที่ตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลหลุดบางส่วนมาแล้วจะเป็นข้อมูลอะไรก็มาดูกันเลย โดยมาเริ่มอย่างแรกเลยผมกับปืนประจำ Battle Pass season สิบสอง โดยมีหลายคนเนี่ยไปถามว่าเพจหลักครับผมปืนในซีซั่น สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นปืนสาย แอล เอ็ม จี หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าทางทีมงานผู้พัฒนาผมก็มีการตอบกลับมาแล้วว่าในซีซั่น สิบสอง ครับผม ปืนใหม่เนี่ยมันจะไม่ใช่ปืนสาย แอล เอ็ม จี แน่นอน แต่ว่าอาจจะเป็นในซีซั่นถัดถัดไปหลังจากนี้ ก็แปลว่าปืน แอล เอ็ม จี ผมอาจจะเป็นปืนใหม่ประมาณช่วงซีซั่น สิบสาม ถึงซีซั่น สิบสี่ นั่นเอง และก็ด้วยเหตุนี้ผมหลายคนก็เลยตั้งข้อสงสัยว่า งั้นในซีซั่น สิบสอง ที่จะถึงเร็วนี้เนี่ยมันจะเป็นปืนอะไร โดยจากข้อมูลที่ผมที่พี่ลิงทำการรวบรวมมาความเป็นไปได้ผมที่จะเป็นมากสุดเนี่ยในซีซั่น สิบสอง เนี่ยน่าจะเป็นปืนตระกูลสาย เอ อาร์ ผม ทำไมถึงคิดว่าเป็นปืนตระกูล เอ อาร์ ก็มาฟังข้อมูลกันนิดนึงนะ โดยอย่างแรกเลยผมในแต่ละซีซั่นเนี่ยปืนเขาแทบจะไม่เอาแบบเดิมเนี่ยซ้ำกันเลยโดยในซีซั่น สิบเอ็ด นี้ผมปืนมาใหม่จะมี สอง กระบอกก็คือปืนสาย sniper กับปืน เอ็น เอ สี่สิบห้า และปืนสาย เอส เอ็ม จี ครับผมกับปืน Fennec เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ตัดได้ สอง อย่างแล้วนะ ก็คือตัด sniper ออกกับปืน เอส เอ็ม จี ออก สอง อย่าง ต่อมากับปืนสาย แอล เอ็ม จี ก็ตามช่วงต้นคลิปที่พี่ลิงบอกเลยว่าในซีซั่นหน้าซีซั่น สิบสอง เนี่ยอาจจะไม่ใช่ปืน แอล เอ็ม จี ผมอันนี้คือ Official ประกาศมาเองเลย เพราะฉะนั้นก็ตัด แอล เอ็ม จี ออกไปอีกหนึ่งอัน ถัดมาผมเป็นปืนสาย shotgun แน่นอนว่าปืน Echo ผมเพิ่งมาในซีซั่นที่สิบเพราะฉะนั้นก็ตัดสาย shotgun ไปได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทางเลือกที่เป็นไปได้ก็จะเหลือเพียงแค่ สอง อันเท่านั้นนะผมก็คือปืนสาย เอ อาร์ กับปืนสายตระกูล Marksman ผมซึ่ง Marksman เนี่ยพี่ลิงมองว่ามันไม่น่าจะรีบมีอันใหม่มาผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็คือปืนตระกูลสาย เอ อาร์ นะเพราะว่า เอ อาร์ เนี่ยอันล่าสุดครับผมที่เพิ่งมาถ้าเกิดว่าพี่ลิงจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นตัว ดี อาร์ เอช ซึ่งมันก็ค่อนข้างผ่านมาเกือบๆ สามถึงสี่ ซีซั่นแล้ว ซึ่งมันก็ค่อนข้างนานพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยปืนกระบอกใหม่ก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นปืน เอ อาร์ นะ ต้องย้ำก่อนว่ามีความเป็นไปได้สูง หรือไม่แน่ผมทางเกมอาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้โดยมีการอัปเดตปืนใหม่เนี่ยเป็นปืนพกรองก็ได้ผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปืนพกมีเพียงแค่ สอง แบบเท่านั้นนะผม ก็จะมี เจ สามห้าแปด กับ เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง อาจจะมีตัว Desert Eagle อัปเดตเข้ามาเป็นปืนพกแบบใหม่แล้วก็เป็นแบบ Akimbo ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าในเร็วๆนี้ผม Akimbo เนี่ยของปืน Fennec กำลังจะมาแล้ว ปืนพกที่เป็นปืนพกคู่เนี่ยประจำซีซั่นอาจจะอัปเดตมาก็ได้เหมือนกันนะ เป็นเทรนของปืนคู่นั่นเองครับผม สุดท้ายนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนนะสำหรับเพื่อนๆ คิดว่าปืนใหม่จะเป็นปืนอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ถัดมาผมเป็นคำถามเกี่ยวกับลาย camo ลายพิเศษตัวใหม่ว่าจะมาในซีซั่นหน้าหรือเปล่า ซึ่งทีมงานเนี่ยเขาก็บอกว่ายังไม่มาครับผม แต่อาจจะมาก็ได้ โดยตอนนี้เนี่ยเขามีการเก็งๆกันว่าลาย camo ที่เป็นลายพิเศษตัวใหม่ผมถัดจากลายดามัสคัสเนี่ยจะเป็นลาย diamond ครับผม ต้องย้ำก่อนว่าอันนี้คือที่เขาเนี่ยเก็งแล้วก็เดากันไว้นะ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ แล้วก็ล่าสุดนี้ผมถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามข่าวสารบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าเกม Call of Duty Mobile ผมกำลังจะมีการเปิดเซิร์ฟใหม่ที่เป็นเซิร์ฟแยกจากเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟ global ของเรานะผมก็คือเซิร์ฟเวอร์จีนนะผม แน่นอนว่าในเซิร์ฟเวอร์จีนนี้ผมก็มีหลายๆคนเนี่ยไปลอง test มาแล้ว แล้วก็เจออะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างจากในเซิร์ฟเวอร์หลักที่เราเล่นกันอยู่ผม ไม่ว่าจะเป็นการปรับในส่วนตัวเอฟเฟกต์ของตัวปืนเพิ่มเติมมากกว่าเดิม มีการปรับในส่วนของท่าแอนิเมชัน reload ของตัวปืนแบบใหม่เพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าแล้วตกลงเนี่ยอัปเดตให้กับเซิร์ฟจีนเนี่ยเซิร์ฟ global ของเราเนี่ยจะมีการอัปเดตให้ด้วยหรือเปล่านั่นเองครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจมาก ก่อนอื่นนะผมเรามาพูดเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ของตัวปืนแบบใหม่กันก่อนดีกว่า เนื่องด้วยเอฟเฟกต์ตัวนี้ผมมันจะมาพร้อมกับระบบ Night Mode ที่เป็นโหมดกลางคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรายิงกันในโหมดกลางคืนเนี่ยแน่นอนว่าเราจะมองไม่เห็นวิถีกระสุนใช่ไหมไอเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องนี้ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถยิงกันแล้วก็เล่นกันง่ายขึ้น แล้วก็สร้างสีสันให้กับตัวเกม และที่สำคัญที่สุดก็คือในเซิร์ฟเวอร์จีนนะผมเขาจะมีกฎเข้มงวดเรื่องเกี่ยวกับสีของเลือดในการยิงครับผมว่าห้ามมียิงแล้วมันมีเลือดออก เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เกม FPS ต่างๆ ที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยสามารถเปิดเซิร์ฟได้นั่นเองครับผมก็เป็นเหตุผลหลักๆว่าทำไมตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟจีนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ test อยู่เนี่ยถึงได้มีตัวนี้มาแต่ว่าในเซิร์ฟเราเนี่ยยังไม่มีผม แต่ถ้าเกิดว่าจะถามว่าจะมาหรือเปล่า อันนี้พี่ลิงก็ยังไม่ confirm ครับผมเพราะว่าทีมงานเนี่ยเขายังบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่ผมอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เกิดว่าพัฒนาเสร็จแล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงว่าระบบตรงนี้เนี่ยจะอัปเดตเข้ามาในภาคของเซิร์ฟเวอร์ไทยเอเชียของเราด้วยเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวต้องต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ เรื่องต่อมาผมกับ New Animation Reload กระสุนในรูปแบบใหม่ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยบางกระบอกก็เข้าไทยแล้วผม บางกระบอกก็ยังไม่เข้านะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันนะผมสำหรับคนที่อยากจะดูในส่วนของตัว Animation ปืนรูปแบบใหม่ทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงก็จะปล่อยลิงก์ไปยาวๆนะประมาณสักช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะ ถัดมาผมเป็นการสปอยที่หลายคนเนี่ยไปขุดแล้วก็เจอไฟล์โค้ดชื่อแผนที่ผมที่จะเป็นด่านใหม่ที่จะปรากฏมาใน Battle Pass season 12 และด่านโหมดกลางคืนผมที่ confirm แล้วว่าจะอัปเดตมาเป็นด่านแรกๆให้เราเนี่ยได้เล่นกันก่อนผู้เล่นคนอื่นนะผมก็จะมีทั้งหมด สอง ด่านด้วยกันตามนี้เลย โดยสำหรับด่านที่โชคดีด่านแรกผมที่เป็นโหมดกลางคืนด่านแรกๆเลยก็คือด่าน Crash โดยรวมเนี่ยโหมดกลางคืนคราวนี้ผมรูปภาพสปอยหลุดมาเนี่ยมันเป็นแบบ Night Vision เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะมีโอกาสในการเล่นระบบ Night Vision ในเร็วนี้ผม แล้วก็ด่านที่สองครับผมก็จะเป็นด่าน Summit สองด่านนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างใช้งานบ่อยในการแข่งขันมากๆ และมีจุดปะทะค่อนข้างเยอะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าโหมดกลางคืนเข้ามาเนี่ยมันแน่นอนนะทั้งสองด่านนี้นะ แล้วก็ตามด้วยด่านใหม่ประจำ Battle Pass season สิบสองครับผมกับด่าน Hackney Yard หรือถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆผมเป็นด่านที่เราจะต่อสู้ในบริเวณที่เป็นโกดังนั่นเอง โดยตัวด่านนะผมจะมีพื้นที่ในขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่นในภาค พี ซี เนี่ยก็จะรู้ว่าด่านนี้เนี่ยมีจุดซุ่มยิงค่อนข้างเยอะมากผมไม่ว่าจะเป็นบริเวณอาคารที่เป็นโกดังต่างๆ บริเวณหลังคาที่เราเนี่ยสามารถปีนขึ้นไปได้ก็เป็นด่านที่น่าสนใจมากๆเลยนะและยิ่งมีการมาของตัวระบบ Night Vision นะผมที่อาจจะมาในประมาณซีซั่น สิบสอง ถึงซีซั่น สิบสาม เนี่ยโหบอกได้เลยว่าการเล่นกันนะผม การที่เราอาจจะต้องใส่ Night Vision หรือว่าแว่นพิเศษมองกลางคืนเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีมิติในการเล่นมากขึ้น แต่ในส่วนของระบบ Night Vision อันนี้พี่ลิงยังไม่ confirm ว่ามันจะเอาแบบเหมือนกับในภาค พี ซี เลยหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเอาภาค พี ซี เนี่ยมันต้องมีแว่น Night Vision ใส่เข้ามาด้วยนะ ซึ่งมันจะกินหนึ่งสล็อต แต่เกิดว่าเป็นในภาคของ mobile ตอนนี้เนี่ยระบบที่แบบใกล้เคียงกับ Night Vision มากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นด่านที่เป็นธีมฮาโลวีนนะผม ซึ่งมันก็จะมืดๆหน่อย มองเห็นยากหน่อย แต่มันก็ยังพอมองเห็นกันได้โดยไม่ต้องใช้ในส่วนตัวแว่น vision เข้าช่วยนะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้กับระบบใหม่ Night Vision เนี่ยมันจะมาแบบไหนมันจะปังขนาดไหน อันนี้เราต้องรอดูอีกทีนึงตอนตัวเกมเนี่ยอัปเดตเข้ามาอีกทีนึงในซีซั่นหน้านะ แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับข้อมูลสปอยล่าสุดของ Battle Pass ในซีซั่น สิบสอง ว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่มีการแอบปล่อยหลุดมาให้ผู้เล่นของเราเนี่ยได้รู้กันแล้วมาบางส่วนนั่นเองนะ และก็เหมือนเดิมว่าต่อจากนี้ผมพี่ลิงก็จะปล่อยในส่วนตัว New Animation Reload จากเซิร์ฟเวอร์จีนนะผม ซึ่งคาดกันว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาในไทยในเร็วนี้แหละ แต่ก็อาจจะต้องรออีกสัก หนึ่งถึงสอง ซีซั่นน่าจะมีการอัปเดตมา เพราะตอนนี้เนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องบั๊กอยู่นะ เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันยังเป็นเซิร์ฟเวอร์ beta test เล่นอยู่เลยนั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ สปอยแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย